ดื้อยังไงก็ต้องยอมใช่ไหม ดูตาเดตาเฉียวเนี่ย เนี่ยโดนเล็กๆก็โดนเผามา โดนเอาคงจะเป็นเทียนหรือเป็นไอ้ไฟแช็กนะเผามาเนี่ย เผาหนวดด้วยเผาหนวดเผาหนวดด้วย ให้ให้เป็นแมวนะคนไม่รักหมาไงมันเก็บมาจะให้ลูกมันเล่นไปดูไปเอามาจากวัดอมรามั้ง มารู้ทีหลังไงพอเลี้ยงเจ้าฝันแม่นได้ สักพักหนึ่งอะมารู้ทีหลัง มีคนบอกว่าเออไปเอามาให้ลูกเล่นแล้วก็เอามาปล่อยทิ้งไว้ หน้าป้อมยามเนาะ ก็ส่งมาก็คงจะส่งมานั่นแหละให้แม่เนาะเพราะว่าฝันแล้วเขาส่งมาทำยังไงจะเดินมาจากวัดเองได้แหละตัวน้อยๆนะก็ต้องมีคนเอามา เอามาทิ้งมาปล่อยแล้วก็มาเข้าฝันแม่เนาะ ให้ไปเอามาเลี้ยงเป็นลูกเนี่ยไง เป็นลูกเนี่ยเป็นลูกดื้อๆนะ ลูกดื้อๆแม่ก็กลัวจะตกบันไดเนี่ยห้ามวิ่งพุ่งชนแม่เด็ดขาดเลยนะ อืม ลูกดื้อ ดื้อป่ะลูก หนูหนูลองรับปากกับแม่ที่ว่าหนูจะไม่ดื้อแล้วนะ น้องฝันแม่นจะไม่ดื้อแล้วนะ รับปากกับแม่ได้ไหม ได้ป่ะลูก ได้ไหมคะ ลูกสาวคนสวยของแม่รับปากกับแม่ได้ไหม ว่าหนูจะไม่ดื้อแล้วเนี่ยลิ้นดำเล็บดำอ่า ดำไปหมดเนี่ยคางดำคางดำเนี่ยจะไม่ดื้อ นะรับปากกับแม่ได้ไหม ได้ไหมคะลูกสาวคนดีของแม่ ไหนรับปากกับแม่จี อะ รับปากกับแม่จีว่าหนูไม่ดื้อ หนูจะอยู่เฉยๆสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ อืม อายุขยิกอายุขยิก อายุขยิกเนี่ยนอนท่าท่าประจำเขาเนี่ย ไม่เคยอยู่เฉยอะ ท่าตัวเงินตัวทองอะ แม่บอกเขาจะนอนท่าตัวเงินตัวทอง เห็นไหม เคยอยู่เฉยไหมล่ะ อย่างว่านะถ้าถ่ายหมาไอ้ไอ้ตัวอื่นนะโตๆแล้วอะนะเขาก็ไม่ขยับอะเขาก็ชอบนอนอะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยแหละเหลือตัวเดียวอะชอบออกฤทธิ์หนีออกนอกบ้านใช่ไหมลูกใช่ไหมทำไมหนูหนูต้องหนีแม่ออกนอกบ้านด้วยล่ะลูก ไหนลองตอบที ตอบทีน้องหมาฝันแม่นค่ะ คุณพงศธรเวชวานิช <laughs> ชื่อเจ้าน้องหมาฝันแม่นค่ะ จอมดื้อค่ะนี่หนีออกมา คงจะมาสร้างผลงานเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่มีแม่ส่งผลงานอะไรลง YouTube เอามาช่วยแม่ทำมาหากินหน่อยนะ <laughs> เอ๊ะ เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวคนเดียวเนี่ยเขาเป็นมารแห่งบ้านไทรทองหมา ใช่ไหมลูก หนูก็เลยต้องช่วยแม่ทำมาหากินหน่อย <laughs> มีคุณพงศธรวานิชเนี่ย น่ารักจังโอ้โหน่ารักเห็นไหมดีใจไหมลูกมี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  เอฟ ซี ชมหนูว่าน่ารักไหนดีใจไหม ฮะไปคุยกันดีใจไหม ฮะ มาดูจี คุยกันก่อนที่ มันคันอะไรนักหนาไปก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชมหนู หนูออกจะดื้อๆหน่อยนะคะขนแข็งค่ะเนี่ย ขนแข็งเนี่ยขนแข็งหมาขนแข็งหมาดื้อนะหมาดำแม่ดำครบฉูดเลยค่ะลิ้นก็ดำค่ะนี่นี่ปากยาวเหมือนไอ้เข้เลยค่ะเอ๊ะเล็บเล็บดำหมดค่ะเอ๊ะโชว์คางดำสิคะโชว์คางดำหน่อยจิโชว์คางดำหน่อยจิ <laughs> ดูวันยาววันยาวนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ดีใจไหม ดีใจไหม เอฟ ซี ชมว่าน่ารักโอ้ยน่ารักไปหมด น่ารักไปหมดเลยใช่ไหม เออดิกหางอ่ะดิกหางเออชอบ ไหนไหนดิกหางให้ดูสิ ชอบหนูชอบอะไรมันกัดล่ะน่ะฮะ อะไรมันกัดไหนมาคุยกันหน่อยสิคุยกันหน่อยอะไรมันกัดนะแม่อยากรู้หืม หืมมันจะอยู่เฉยไม่ได้เลยใช่ไหม อยู่เฉยไม่ได้เลยนะแล้วบอกขอบคุณค่ะ ที่ชมและ หนูนะหนูชื่อน้องหมาฝันแม่นค่ะที่ชื่อฝันแม่นก็เพราะว่าแม่ได้ฝันไงอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังอ่ะ ฝันก่อนถึงได้เอามาเลี้ยงเนี่ยก็อยากรู้ว่าทำไมเขาเขาให้มาเลี้ยงเป็นลูกสาวด้วยเนี่ย หืมจะให้ เสื่อมไหมจะได้ได้รู้ได้ ฝึกสมองนะว่าเจ้าเนี่ยนะทำไมมันดื้อนักหนาจะหาวิธี สู้กับมันยังไงใช่ไหม